วัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ การดำเนินการและการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี หรือเขาเรียกว่าเงินโบนัสนะครับที่เราเรียกกันเงินโบนัสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทั้ง เทศบาลอบจ.และอบต.นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับสำนักงานกท.และกอบต.เขาได้มีหนังสือที่ว1255 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ เป็นการซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ การดำเนินการและการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี ซึ่งตามที่เขาได้มีการ ประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข วิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเงินรางวัลประจำปีสำหรับ พนักงานเทศบาล พนักงานส่วนตำบล ลูกจ้าง พนักงานจ้างของเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ลงวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ย เขาได้มีมตินะครับ ได้มีมติ เห็นชอบแนวทางปฏิบัติการดำเนินการและการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี หรือเงินโบนัส นะครับ ที่เรารู้จักกันในเรื่องของเงินโบนัสนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับว่าเขา ซักซ้อมแนวทางการเบิกจ่ายเงินดังกล่าวเนี่ยอย่างไรนะครับคุณผู้ชมซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันดูทีละประเด็นทีละประเด็นนะครับ เรามาดูในประเด็นที่ 2.1 กันก่อนนะครับ ประเด็นที่ 2.1 เป็นประเด็นคุณสมบัติของเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติการ ปฏิบัติราชการเพื่อที่จะขอรับเงินรางวัลประจำปี ตรงนี้เทศบาลอบต.เนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร นะครับ จึงจะขอรับเงินรางวัลประจำปีหรือเงินโบนัสดังกล่าวได้นะครับ ประเด็นที่1นะครับ กรณีที่ ประเด็นที่1กรณีงบประมาณรายจ่ายประจำปี ของปีที่ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ออกใช้ไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ส่งผลทำให้ไม่ทราบวงเงินของงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนที่ชัดเจน เทศบาลหรืออบต.จะมีคุณสมบัติยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการ เพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีตามที่กำหนดให้ยื่นภายในเดือนกันยายนหรือไม่อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่ว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี ในการยื่นขอรับการประเมินออกไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ไม่ทราบ รายจ่ายเพื่อการลงทุนที่ชัดเจนสามารถ ยื่น ขอรับการประเมินภายในเดือนกันยายนได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เขามีแนวทางปฏิบัติในเรื่องนี้นะครับ ตามประกาศ มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข วิธีการกำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี ของเทศบาลอบต.ลูกจ้างของเทศบาลอบต.พ.ศ. 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในข้อ 4 ข้อ 4 ข้อ 1.11 1.1.1 นะครับ เขากำหนดให้เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์ ยื่นขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีจะต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ มีอะไรบ้างวงเล็บ 1 จะต้องมีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่สูงกว่า40%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เสนอขอรับการประเมิน ตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 นี่คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขแรกนะครับ ค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่สูงกว่า40% วงเล็บที่ 2 จะต้องมีผลคะแนน LPA ของปีที่ผ่านมาในแต่ละด้านไม่น้อยกว่า60%นี้เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 3 มีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี นี่คือในเงื่อนไขวงเล็บที่ 3 นะครับ ทีนี้เนี่ย หากว่าข้อเท็จจริงปรากฏว่าเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล งบประมาณรายจ่ายประจำปีออกมาใช้ไม่ทันในงบประมาณใหม่ ซึ่งจะส่งผลให้ไม่ทราบว่าวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนที่ชัดเจน นะครับไม่ทราบงบลงทุนที่ชัดเจน ทำให้ ไม่มีคุณสมบัติตามข้อ 4 นะครับข้อ 1 1.1 วงเล็บ 3 นั่นเอง ดังนั้นสรุปเลยนะครับว่า จึงไม่มีสิทธิ์ยื่น เสนอ ขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายให้ทันนะครับถ้าไม่ทันเนี่ย ก็จะทำให้ไม่ทราบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนที่ชัดเจนซึ่งจะทำให้ขาดคุณสมบัติตามวงเล็บ 3 นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในประเด็นที่2นะครับ ประเด็นของคุณสมบัติของเทศบาลอบต.ที่จะมีสิทธิ์ในการยื่น ขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีหรือเงินโบนัสนั่นเองนะครับ ตามแนวทางปฏิบัติหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว1255ลงวันที่20มีนาคม2567ในประเด็นที่2เนี่ย ก็คือคุณสมบัติของเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีตามข้อ4ข้อ1 1.1 วงเล็บ2ก็คือเขากำหนดว่า ให้มีผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA ของปีที่ผ่านมาในแต่ละด้านจะต้องไม่น้อยกว่า60%นั้นเขาหมายความว่าอย่างไรนะครับ ไม่น้อยกว่า60%ของแต่ละด้านเขาหมายความว่าอย่างไร เรามาดูแนวทางปฏิบัตินะครับ สำหรับผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพของท้องถิ่นหรือ LPA ของปีที่ผ่านมานั้นเขาก็หมายความว่า ผลคะแนนของการตรวจประเมินประสิทธิภาพ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA ของปีที่ผ่านมา เช่นเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการประจำปี พ.ศ. 2567 ให้ใช้ผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA ที่ได้รับการตรวจประเมินของปี 2566 มาเป็นเกณฑ์ในการยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการ เพราะฉะนั้นนะครับ การยื่นเสนอขอรับการประเมินประจำปี 2567 ให้ใช้คะแนน LPA ของปี 2566 ในการยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูในประเด็นที่ 3 ในประเด็นที่ 3 ของคุณสมบัติของเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์ในการเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีหรือที่เราเรียกกันว่าเงินโบนัสของท้องถิ่นนั่นเองนะครับตามแนวทางปฏิบัติแนบท้ายหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว 1255 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2567 กันนะครับ ในประเด็นที่ 3 ก็คือว่ากรณีที่เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลได้ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเกินกว่าเดือนกันยายน ปกติเนี่ยเขาให้ยื่นเดือนกันยายนใช่ไหมครับ ทีนี้เขายื่นไปเกินเดือนกันยายนโดยที่ไม่มีเหตุ อันไม่คาดหมาย จะถือว่ามีคุณสมบัติในการยื่นเสนอ และ ยื่นเสนอขอและได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่อย่างไร เรามาดูคำอธิบาย แนวทางปฏิบัติในประเด็นนี้กันนะครับ ตามประกาศกท.และกอบต.เรื่องกำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข วิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษเนี่ยนะครับ ในข้อ 4 ข้อ 1 1.3 วงเล็บ 1 กำหนดว่า ให้เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลใดที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ให้ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการภายในเดือนกันยายนของทุกปีนะครับ ในประกาศกำหนดอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย หากว่าพ้นระยะเวลากำหนด ให้ถือว่าเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ประสงค์ ที่จะขอเสนอรับเงินรางวัลประจำปีนั้น แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ เว้นแต่ว่ากรณีที่มีเหตุอันไม่อาจจะคาดหมายได้จนที่ไม่สามารถจะยื่นเสนอขอรับการประเมินได้ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับ เดิมเนี่ย ตาม ประกาศเนี่ยนะครับจะต้องยื่นภายในกันยายนของทุกปี แต่ถ้าไม่สามารถยื่นได้ทันโดยมีเหตุที่ไม่อาจจะคาดหมายได้ จนไม่สามารถยื่นเสนอขอการประเมินได้ทันเนี่ยนะครับ เขาให้กทจ.หรือกอบต.จังหวัดเนี่ยแล้วแต่กรณีเป็นผู้พิจารณากำหนดระยะเวลาในการยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีเหตุผลที่สมควรเนี่ย ไม่สามารถจะยื่นได้ทัน ไม่อาจคาดหมายได้มาก่อนนะครับ ก็ให้เป็นดุลพินิจของกจังหวัดในแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นก อบจ.ก อบต.หรือก เทศบาลก็ตามนะครับเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยให้เป็นดุลพินิจของกจังหวัดที่จะพิจารณานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู ประเด็นในเรื่องของคุณสมบัติของเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์ยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการ เพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีหรือเราเรียกกันว่าโบนัสของท้องถิ่นเนี่ยนะครับในประเด็นที่4กันต่อนะครับซึ่งเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติ หนังสือแนบท้าย ของกทกอบต.
เป็นหนังสือที่ว1255 ลง วันที่ 20 มีนาคม 2567 กันต่อนะครับในประเด็นที่ 4 นี้นะครับ เป็นกรณีที่เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลใดก็ตามเนี่ยไม่ได้ยื่นเสนอโครงการหรือว่ากิจกรรมที่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด โครงการ ดีเด่นตามตัวชี้วัดที่กำหนดถือว่ามีคุณสมบัติยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อที่จะขอรับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่อย่างไร ทีนี้นะครับ เทศบาลอบต.ไม่ได้ยื่นเสนอโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับ แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ตามตัวชี้วัดนะครับแนวทางปฏิบัติก็คือว่าตามประกาศกท.หรือกอบต.เรื่องกำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิธีการกำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษในข้อ 4 ข้อ 1 1.3 วงเล็บ 3เนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าให้เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลใดที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและก็ประสงค์จะยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีเนี่ย จะต้องดำเนินการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัด โดยจะต้องจัดทำและเสนอโครงการกิจกรรมที่จะต้องสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดจำนวน1โครงการและโครงการดีเด่นอีกจำนวน1โครงการให้กับก จังหวัดของแต่ละประเภทนะครับ และประกอบกับหนังสือ กจกทและกบตที่ว1165ลงวันที่10มิถุนายน2558นั้นเขาก็กำหนดให้ ตัวชี้วัดทั้งสองเนี่ยมีลักษณะเป็นตัวชี้วัดภาคบังคับที่ต้องดำเนินการนะครับ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นตัวชี้วัดภาคบังคับที่ต้องดำเนินการดังนั้นนะครับโดยสรุปเลยนะครับ หากเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลใดไม่ได้ยื่นเสนอโครงการหรือกิจกรรมดังกล่าวก็ให้ถือว่าไม่ประสงค์ที่จะยื่นเสนอขอรับการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ยื่นไม่ได้นะครับจะต้องยื่นเพราะเป็นตัวชี้วัดภาคบังคับที่ต้องยื่นเลยนะครับ เรามาดูในประเด็นต่อมานะครับในประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปี ใน ประเด็น ที่1นะครับซึ่งเป็น แนวทางปฏิบัติการดำเนินการและการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปีหรือว่าเงินโบนัสของพนักงานข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับตามหนังสือสำนักงานกท.และกอบต.ที่ว1255ลงวันที่20มีนาคม2567นะครับเรามาคุยกันต่อในประเด็นที่ 2.2 ประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีในประเด็นที่1นะครับ ในประเด็นที่1ก็คือ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีเนี่ยจะต้องอยู่ปฏิบัติงานจริงในเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งเดียวกันนะครับ ขีดเส้นใต้ครับว่าแห่งเดียวกันเนี่ยไม่น้อยกว่า8เดือน โดยจะต้องปฏิบัติงานจนถึงวันที่30กันยายนหรือไม่ นะตรงนี้เขาสอบถามว่า หลักเกณฑ์เนี่ยคุณสมบัติก็คือจะต้องปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานนั้นจริงๆเนี่ยไม่น้อยกว่า8เดือนแห่งเดียวกันนะครับติดต่อกันไม่น้อยกว่า8เดือน เป็นการกำหนดว่าจะต้องปฏิบัติงานจริงในหน่วยงานนั้นเนี่ยไม่น้อยกว่า8เดือน โดยจะต้องปฏิบัติงานจนถึงวันที่30กันยายนหรือไม่ตรงนี้คือประเด็นคำถามนะครับ ทีนี้แนวทางปฏิบัติว่าอย่างไร ตามประกาศกทกอบต.เรื่องของเงินรางวัลประจำปีนะครับ ในข้อ4ข้อ1ข้อ 1.2 วงเล็บ2กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัลประจำปีเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานจริงในเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งเดียวกันเนี่ยไม่น้อยกว่า8เดือนนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติงานติดต่อกัน เพราะฉะนั้นนะครับ8เดือนนี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปฏิบัติงานติดต่อกันตลอด8เดือนนะครับ เขานับว่าใน ที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า8เดือน ไม่จำเป็นต้องระยะเวลาติดต่อกันก็ได้เพราะฉะนั้นดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่อปฏิบัติงานจริงในเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งเดียวกันไม่น้อยกว่า8เดือน ก็จึงถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ตามข้อ4ข้อ1 1.2 วงเล็บ2โดยนะครับโดยไม่ต้องคำนึงถึงการปฏิบัติงานจนถึงวันที่30กันยายนแต่อย่างใดตรงนี้ไม่ได้เอามาเป็นเกณฑ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติงานถึง30กันยายนแต่อย่างใด แต่ว่าจะต้องปฏิบัติงานในท้องถิ่นนั้นไม่น้อยกว่า8เดือน ระยะเวลาปฏิบัติงานเนี่ยจะติดต่อกันหรือไม่ก็ได้นะครับต่อมาเรามาดูใน ประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือว่าเงินโบนัสของท้องถิ่นในประเด็นที่2กันนะครับ ซึ่งเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติตามหนังสือสำนักงานกท.และกบต.ที่ว1255ลงวันที่20มีนาคม2567นะครับ ใน ประเด็นที่2เนี่ยกรณีพนักงานเทศบาลหรือพนักงานส่วนตำบลปฏิบัติงานจริงมาครบ8เดือน แล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่1จำนวน 0.5 ขั้น แต่ต่อมาได้โอนไปเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นอื่น แล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่2จำนวน1ขั้น รวมทั้งปีเนี่ยได้ 1.5 ขั้น นะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำปีตามข้อ 4 ข้อ 1 1.2 วงเล็บ 1 หรือไม่ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีสถานะเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นอื่นไปแล้วนะครับ และถ้ามีสิทธิ์จะได้รับเงินจากแห่งใด นะครับนี่คือในประเด็นข้อสงสัยนะครับ ต่อมาเรามาดูในแนวทางปฏิบัติกันนะครับตามประกาศในเรื่องของเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษนะครับ ในข้อ 4 ข้อ 1 1.2 เนี่ยกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับวงเล็บ 1 จะต้องเป็นพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้างของท้องถิ่น วงเล็บ 2 จะต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงาน ในท้องถิ่นนั้นไม่น้อยกว่า8เดือนโดยไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติงานเนี่ยติดต่อกัน วงเล็บ 3 กรณีเป็นพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลก็จะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนรวมกันทั้งปีไม่น้อยกว่า1ขั้น ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงนั้นปรากฏว่าบุคคล ดังกล่าวเนี่ยมีระยะเวลาปฏิบัติงาน8เดือนจริง ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนไม่น้อยกว่า1ขั้น ก็ถือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนทั้ง3ข้อนะครับ จึงเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีณเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่ปฏิบัติงานจริงไม่น้อยกว่า8เดือน นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติทั้งนี้การจ่ายเงินรางวัลประจำปีก็ให้จ่ายตามสัดส่วนระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติงานจริงนั่นเองนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับในประเด็นข้อ 2.2 ประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปี ใน ประเด็นที่3กันนะครับ ในเรื่องของการกำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ หรือเงินโบนัสของท้องถิ่นนะครับแนวทางปฏิบัติตามหนังสือที่กท.ตามหนังสือสำนักงานกท.และกอบต.ที่ว1255ลงวันที่20มีนาคม2567นะครับ ใน ประเด็นที่3นะครับ ก็คือพนักงานเทศบาลหรือพนักงานส่วนตำบลปฏิบัติงานจริงเนี่ย10เดือน แล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่1 0.5 ขั้นครั้งที่2 0.5 ขั้นซึ่งรวมทั้งปีเนี่ย1ขั้น และต่อมาได้เสียชีวิต ถามว่า พนักงานดังกล่าวเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่อย่างไร เรามาดูแนวทางปฏิบัตินะครับ ตามประกาศในเรื่องของเงินรางวัลประจำปีเงินหรือเงินรางวัลประจำปีเป็นกรณีพิเศษหรือเงินโบนัสเนี่ยนะครับในข้อ4ข้อ1ข้อ 1.2 เนี่ยกำหนดว่า ให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีต้องมีคุณสมบัติดังนี้วงเล็บ1ก็คือเป็นพนักงานลูกจ้าง ของท้องถิ่น วงเล็บ 2 มีระยะเวลาปฏิบัติไม่น้อยกว่า 8 เดือน โดยไม่จำเป็นต้องติดต่อกัน วงเล็บ 3 ในกรณีเป็นพนักงานเทศบาล พนักงานส่วนตำบล ต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนไม่น้อยกว่า 1 ขั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อมีคุณสมบัติครบถ้วนทั้ง 3 ข้อนี้เนี่ยจึงเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปี ทั้งนี้การจ่ายเงินรางวัลประจำปีก็ให้จ่ายตามสัดส่วนของระยะเวลาที่ปฏิบัติงานจริง และก็ให้ใช้อัตราเงินเดือนก่อนเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นฐานในการคำนวณการจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปแล้วนะครับ ถึงแม้เขาจะไปเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็จึงถือว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงินรางวัลประจำปีนะครับ